เหตุผลที่เอาก็คือ มันบ่แห้งเกิน แล้วก็บ่สดเกิน อยู่อย่างกลางๆ ถ้าแห้งเกินเป็นหยังรู้บ่ครับ มัดยากครับ มันหัวมันสิโลน จุกน้อย มัดยาก แห้งเกิน เน่าครับ เรื่องยัดไส้บ่ยัดไส้นี่บ่ได้เปิดเบิ่ง เพราะว่ามัน มัน ถ้า ถ้าเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่น มัน เพิ่นก็เอาสอบอื่นมาให้เบิ่งที่มันดีอะ เพิ่นก็เอามาให้เบิ่ง แต่สอบยัดไส้เพิ่นบ่เอามาให้เบิ่งดอกครับ มัน อันนั้นมันขึ้นอยู่ที่ดวงแล้ว แต่เราก็เบิ่งให้มันได้หลายที่สุดนั่นน่ะ คืออย่างเช่นที่ผมพาเบิ่งว่างหั้นนี่ล่ะ ว่างหั้นนี่ ผมย่างมา ผมย่างมาเนาะ ย่างกายมา เถ้าแก่ว่าให้ลูกน้อง ว่าเป็นหยังคือ อั่น ดึงเอาสอบหัวน้อยออกมา สอบเอาหัวน้อยออกมาให้เขาเจ้าเบิ่ง เขาเจ้าสิเอาติ เอาดึงหัวใหญ่ออกมานั่นตั่ว หัวน้อยเอาไว้ข้างใน ไว้ท่าขึ้นรถ เพิ่นเว้าชัดเจนมากเลย เพิ่นแบบว่า มันการค้าการขายเนาะ การค้าการขายไปค้าไปตั๋วธรรมดาน่ะเนาะ แต่ผมอยากบอกว่าต้องเบิ่งดีดีก่อน ว่างหั้นนี่ผมอัดบ่ทันซื่อซื่อ บ่ได้มีหลักฐานให้พี่น้องมาเบิ่งซื่อซื่อ แต่ว่าผมจากที่ผมได้ยินมาน่ะ นั่นล่ะแบบนั้นเลยครับ เบิ่งดีดี มาเอาอยู่นี่หลาย แต่ว่าก็ถูกตั๋วถูกต้มหลายคือกันครับ ระวังตัว เอาง่ายง่ายก็ท่าซื้อนำผม เพราะว่าผมคัดหัวเน่าออกให้ หัวใหญ่ ใหญ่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 จั่งซี้ บ่ใหญ่ผมก็บ่เอา ราคาบ่ได้เกี่ยง แต่ว่าขอแค่ให้ได้งาม ได้ถูกใจพี่น้องที่ผมเอาไปส่ง ส่ำนั้นผมก็พอ นี่ล่ะ กระเทียมอะ บางร้านก็ราคาหนึ่ง อีกบางร้านก็ราคาหนึ่ง ราคาบ่ส่ำกันแหม ราคาบ่ส่ำกันเลยมานั่นอยู่นี่ หอมบางคันราคาเท่านั้น หอมบางคันราคาเท่านี้ เป็นหยังคือบ่ราคาละบ่ส่ำกัน แต่ว่าผมเคยเห็นอีกอันหนึ่งจากประสบการณ์ที่ผมเคยขายมาน่ะ คือรถนี่จอดเรียงกันสมมุติสี่คันจั่งซี้ ลงจากรถคันเดียวก็มี ลงจากรถพ่วงไอ้เทรลเลอร์คันใหญ่ใหญ่น่ะ ลงจากคันเดียว แล้วก็มาลงใส่ อั่น รถ อั่น กระบะ คือจั่งเราไปรับจากสวนมา ที่จริงแล้วเครือข่ายเดียวกัน แล้วบัดทีนี้ก็จั่งใดล่ะ อั่น ส่วนมากสิเอาหัวน้อยหัวเน่าอิหยังเขาเจ้าสิรู้กันดอก เออ นี่เด้อหัวเน่าหลาย หัวน้อยหลาย เอาไว้ข้างใน หัวใหญ่เด้ เอามาเรียงไว้ข้างนอก แล้วก็ <coughs> ให้เพิ่น ไอ้ เลือก โอ้ งามตัวนี้งามตัวนี้ก็เอา สิบสอบเด้อจั่งซี้ บาดทีนี้พอแต่อั่น อั่นคนซื้อเผลอจักหน่อยไปเอาข้างในบ่เอาข้างนอกให้เขาเจ้า นี่ล่ะมันคือข้อเสีย เราต้องทันเล่ห์เหลี่ยมเพิ่นถ้าสิมาเลือกซื้อหอมแบบผมอะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดแบบผมอะมันต้องหัวเร็ว เพิ่นก็หัวเร็ว เพิ่นค้าตลาดจั่งซี้น่ะมาโดนแล้วเดะ โดนก่อนผมสิมาขายอีก เพราะฉะนั้นเราต้องทันเพิ่น อย่างน้อยได้ขี้ร้ายก็ขอให้ขี้ร้ายน้อยที่สุด ครับผม บาดทีนี้ไปเบิ่งกระเทียมนี่อีกกระเทียมอีกอันร้านหนึ่งถูกกว่าร้านบางหั้น บางหั้นพอแต่อั่น อั่นเปิดบักพริกปึ๊บบ่งามย่างออกมาเลยแม่ดอกผมบ่งามเนาะก็จักผู้ใดสิเอาแหมเอาไปปึ๊บลูกค้าก็ว่าบ่งามขายบ่ได้จั่งซี้แหม ไปเบิ่งกันเลยมาร้านนี้อีกร้านหนึ่งครับผมไป